เหลือจะเชื่อผงคลุกยังทำเองมาเราจะพาไปดูโรงงานขนมพริกหยวกกันแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้าสามสิบปีกับแป้งสูตรลับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ้าแล้วก็เข้าเครื่องโม่กันเลยจ้าโม่โม่โม่ออกมาโดยใช้ความร้อนแล้วก็ไหลออกมาเป็นเส้นแบบนี้เลยจากเส้นถูกบดกลายเป็นแผ่นและจากแผ่นก็ถูกอบความร้อนเพื่อให้แผ่นนั้นแข็งนะจ้าแล้วก็เพื่อในการตัดออกมาเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้แล้วไหลเข้าสู่สายพานกันเลยจ้าพอเวลาการผลิตนั้นเพื่อไม่ให้แผ่นติดกันก็ต้องมีการไหลไปตาม step อย่างนี้นะจ้าเพื่อไม่ให้แผ่นติดกันจ้าเนี่ยแหละหน้าตาตัวอ่อนของขนมพริกหยวกนะจ้าและหลังจากนั้นจ้าก็เข้าสู่กระบวนการทอดกันเลยจ้านี่ก็ไหลไปตามสายพานเยอะมากใช้คำว่าผลิตได้เยอะมากนี่ก็ออกมาจากเตาทอดนะจ้าแล้วก็มีการสะเด็ดน้ำมันหมุนติ้ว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 แบบนี้เลยการสะเด็ดน้ำมันนั้นใช้ความเร็วสูงมากจึงไม่แปลกใจเลยที่ขนมแห้งมากแห้งจนไม่รู้สึกว่ามันทอดอ่ะที่เด็ดขนมพริกหยวกนั่นก็คือผงคลุกนั่นเองจากจึงไม่เห็นก็ตา แล้วนะจ๊ะว่าผงคลุกที่นี่เนี่ยเขาทำเองวัตถุดิบก็มีการผสมหลาย ๆ อย่างส่วนวัตถุดิบหลักก็คือพริกหยวกผงนะจ๊ะส่วนเป็นขนมมะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศผงนั่นเองจ้านี่เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้ะของที่ได้ทั้งหมดก็ตักเข้าสู่เครื่องคลุกนะจ๊ะแล้วก็กลิ้ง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 ตัวขนมก็ต้องติดกับผงคลุกนะจ๊ะติดให้ได้มากที่สุดจ้ะและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การสะเด็ดผงนะจ๊ะนี่มั่นใจเข้มข้นทุกชิ้นดูจากสีได้เข้มจะมัดเข้มจนแบบมั่นใจเลยว่าต้องดูดนิ้วนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็เข้าสู่การบรรจุกันเลยจ้านี่ก็ไปถามเขาว่าพี่จ๋าจะไม่เปลี่ยนฉลากหน่อยเลยเหรอพี่เขาก็บอกว่าก็ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วมะเขือเทศก็มะเขือเทศพริกหยวกก็คือพริกหยวกกันนะจ๊ะจริงๆก็เคยเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นที่จดจำก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่า หลังจากการบรรจุแล้วก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักทุกซอง และมีการจับกดน้ำเพื่อตรวจสอบว่าถุงรั่วหรือไม่เมื่อผ่านมาตรฐานแล้วก็เข้าสู่การแพ็คกันเลยจ้าอันนี้ก็คือห่อใหญ่นะจ๊ะแพ็คสามจ้าประมาณ สามสิบหก ปีนี่คืออายุของขนมมะเขือเทศและขนมพริกหยวกเรียกได้ว่าเป็นขนมขวัญใจชาว เก้าสิบ อย่างแท้จริงนั่นเองจ้ะและนี่คือโรงงานขนมพริกหยวกสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า